Okay, let's go.
สวัสดีครับ พบกับช่อง YouTube ทีเด็ดมวยไทยโดยโชค โคราชครับวันนี้เราก็อยู่ที่ค่าย เพชรมวยไทยยิมครับ เราก็มาดูการฟิตซ้อมของเพชรสามเพชรมวยไทย ซึ่งวันอาทิตย์นี้จะขึ้นชิงแชมป์รุ่นมินิฟลายเวท7สีกับอเล็ก มาวิน หรืออเล็กยอดมวยไทย เดี๋ยวใครจะชนะแชมป์จะไปอยู่ที่ไหน เดี๋ยวเราก็ ทราบผลไปพร้อมๆกันครับ วันอาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ 22 กันยายน 2567 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเพชรสามเพชรมวยไทยยิมครับ
เพชรสามเพชรมวยไทยยิม
ครับ
วันอาทิตย์นี้ชกคู่ไหนครับ
ชกคู่สองครับ
คู่ที่สองเจอใครครับ
เจออเล็กครับ
อเล็กอเล็กนี่ชื่อคุ้นๆคนที่ไหนครับอเล็กเนี่ย
อเล็กคนฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสอยู่เมืองไหนครับ
ครับ มาเซครับ
ส่วนเพชรสามอยู่เมืองไหนครับ
ปารีสครับ
อ้าวฝรั่งเศสเจอฝรั่งเศส
ครับ
แสดงว่าแชมป์ต้องอยู่ฝรั่งเศสนะ
ครับผม
ครับเพชรสามนี่เคยมีแชมป์อะไรไหม
เคยมีแชมป์อมนอยเอสเอสครับ
วันนั้นพิกัดเท่าไหร่ครับ
102 ปอนด์ครับ
102 ปอนด์วันนี้พิกัด105
ครับ
ปอนด์
ครับผม
มีปัญหาไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีปัญหาซ้อมดีซ้อมเยี่ยม
โอ้สองเต็มที่ครับ
ไฟนี้ซ้อมมาประมาณกี่วันครับ
ประมาณเดือนกว่าครับ
เดือนกว่าโอ้โหยาวนานพอสมควรนะ
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้โหเต็มที่เลยแล้วครับ
เต็มที่เต็มร้อยเลยนะ
ครับผม
ชกมวยมาทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วครับ
37ไฟต์ครับ
37ไฟต์ปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ปีนี้16แล้วครับ
ปีนี้16 ส่วนครับผมส่วนสูงเท่าไหร่ครับ
ตุลาครับ 1 เมตร 71ครับ
1 เมตร 71น้ำหนักปล่อยๆครับ
50ครับ
50
ครับ
อ่ะ วันอาทิตย์นี้ฝากถึงแฟนคลับที่เชียร์เราหน่อยครับ
วันอาทิตย์นี้ฝากเชียร์เพชรสามด้วยครับ ผมจะชกเต็มที่นะครับ ตัวเองอเล็กรู้คุณสู้ผมไม่ได้หรอก ผมซ้อมมวยพี่ก็รู้ ผมซ้อมกับพ่อ ผมซ้อมกับครอบครัวครอบครัวเพชรมวยไทยยิมต้องเอากลับบ้านให้แชมป์ให้ได้ครับ ผมฝรั่งหัวใจไทยครับ ผมอยากโชว์ให้ทุกคนเกียรติเพชรนะครับ ผมจะโชว์ให้ป่าชุนนะครับ ผมฝรั่งหัวใจไทยครับ เลือดมวยไทยครับ ผมรักประเทศไทยครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ